เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันสักหน่อยนะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณนุจรีเพชรรัตน์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะ กล้องสามห้าเจ็ดเก้า พี บี เอส เชิญค่ะ หนึ่งสองสามกิมจียิ้มหวานๆลูก อ่ะกล้องกลางนะคะมองกล้องกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนุจรีค่ะ เดี๋ยวดาราอยู่กับเราก่อนอ่ะพูดคุยกับเต็งหนึ่งสักนิดนึง ไมโครโฟน
โลโลโลโอเค
เต็งหนึ่งตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้นะครับก็มีอ่ะยืนข้างน้องยืนหัวตรงเชียวก็ตอนนี้นะครับมีละครนะครับ
อายุน่ะ
เรื่องเพลิงฉิมพลีนะครับ ทางช่องสามนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีก
เออ เดี๋ยวจะมีปีนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ให้ฟังครับ
ค่ะโอ้ยเราจะได้ฟังเพลงคุณได้ไหม
เอออะไรนะ
จะได้ฟังใช่ไหม
<laughs> ได้ฟังได้ฟัง
แล้ววันนี้เดี๋ยวต้องมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ถูกต้องครับผม วันนี้
ค่ะ
บรรยากาศมันแบบเด็กมากนะพี่ต้นหอมเนาะผมเชื่อว่าพี่เนี่ยผ่านมาประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้วแหละ
เต็งหนึ่งเดี๋ยวตีปากเลย
<laughs> เอาละ
ฉันเพิ่งผ่านไปเด็กมาไม่นาน
เอาละคนเยอะไหมพี่เนาะคนเยอะเนาะ
คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราได้อยู่ด้วยกันนะคะ เอามาถึงเนาะ
ครับ
Hello Sanchez
ฮัลโหล
Can you speak Thai อ่า
ถ่ายได้ค่ะ
อ่าพูดไทยได้ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรละคะ
ปสามค่ะ
ปสามชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
ศิลปะค่ะ
แสดงว่าชอบวาดรูป ด้านข้างเราก็มีนะคะ ใครที่ชอบวาดรูประบายสีมีด้วย อ่า น้ำป่านนะน้องป่าน น้ำป่านอายุกี่ขวบแล้วคะ
สี่ห้าขวบค่ะ
เอ๊ะจะสี่หรือจะห้าขวบดีคะ
ห้าขวบ
ห้าขวบแล้วกันอย่าต่อเลย อ่า ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
อนุบาลสองค่ะ
และและหนูอะชอบเรียนวิชาอะไรอ่ะ
ภาษาไทยค่ะ
ชอบเรียนภาษาไทยแล้วหนูชอบเอ่อลำไทยไหมคะ ไม่ชอบ ไม่เกี่ยวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องน้ำปั่นกับน้องฟันเซนแล้วก็เต็งหนึ่งเนี่ย จะมาโชว์ความสามารถพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวจะร้องเพลงให้เราฟังด้วย น้ำปั่นวันนี้จะร้องเพลงอะไร เพลงนั่นแหละค่ะดีมากค่ะนะคะ เดี๋ยวจะได้ฟังพอน้ำปั่นบอกว่าอยากให้ไปฟังกันบนเวที ฉันจะไม่พูดชื่อเพลงเออเพราะว่าจำมาแต่เนื้อไม่ได้จำชื่อมา น้ำปั่นพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือมอบเวทีนี้ให้น้องน้ำปั่นแล้ว